เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายต่อภารกิจตามที่รับมอบหมายได้เดินทางมาให้กำลังใจผู้ฝึกสอน นักกีฬาที่มาซ้อมยังสนามที่ใช้การแข่งขันจริง ต่อจากนั้นได้เดินทางไปประชุมคณะกรรมการผู้ตัดสินในฐานะประธานจัดการแข่งขันรองผู้จัดการทีมเปตองแห่งประเทศไทยณสนามแข่งขันกีฬาเปตองมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีด้วยความขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ